ครับ
อะไรนะ
พี่บอลจะทำอะไรอีกเหรอ
ไม่
มันเกินไปไหมวันนี้เขาจ้างมาก็คือฮั่นเลย
เฮ้ยพี่นี่
เกินไปไหมอะ
ผมไม่อยากกินเลย
ปัดปัดให้เยอะๆพี่
มันไม่จ่ายเลยพี่
ผมไม่อยากกินเลย
เฮ้ยเฮ้ย
ผมได้มาแล้วเนี่ย
ได้ลาพี่นี่ปืนลา
ไลฟ์สดพี่ไลฟ์สดไลฟ์สด
ผมใจเย็นไม่ได้เลยไหม
เฮ้ย
อ่ะเดี๋ยวให้เขาพูดก่อนให้เขาพูดก่อน
จะทำอะไรอีกเหรอ
เล่นดูเรื่องนี้
เออนี่
ไม่หรอกพี่ไม่อยากกินเลยเราเอ็นมันนี่นะเดี๋ยว
ปัดไอ้นั่นนี่
ไม่จ่ายเลย ผมใจเย็นไม่ได้เลยเลยไหม เจนแต่งงานกันนะ
โอ้มีผัวแล้วอรอไม่ได้แล้ว